เฉพาะจังหวัดดานังกวางนามและเถื่อเทียนเวซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากฝนตกต่อเนื่องหลายวันทำให้แม่น้ำสายหลักเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรจำนวนมาก สภาพถนนหลายสายไม่สามารถสัญจรได้ทำให้การลำเลียงสิ่งของช่วยเหลือและการอพยพประชาชนเป็นไปอย่างยากลำบาก หน่วยกู้ภัยต้องใช้เรือและอุปกรณ์พิเศษในการเข้าถึงผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่ยังมีน้ำสูง ตามรายงานจากหน่วยงานกู้ภัยกลางของเวียดนาม ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดจากเหตุฝนตกหนักและน้ำท่วมเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 40 ราย มีผู้สูญหาย 6 คนและผู้บาดเจ็บกว่า 70 คนบ้านเรือนเกือบ 80,000 หลังคาเรือนได้รับผลกระทบโดยกว่า 500 หลังถูกน้ำทำลายจนไม่สามารถอยู่อาศัยได้ พื้นที่การเกษตรมากกว่า 10,000 เฮกตาร์ถูกน้ำท่วมผลผลิตเสียหายเกือบทั้งหมดสัตว์เลี้ยงกว่า 68,000 ตัวถูกพัดหายหรือจมน้ำตายส่งผลให้เกษตรกรจำนวนมากสูญเสียรายได้และทรัพย์สินไปในชั่วข้ามคืน ขณะเดียวกันระบบไฟฟ้าในหลายจังหวัดหยุดชะงักทำให้กว่า 160,000 ครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้และต้องพึ่งพาเครื่องปั่นไฟชั่วคราวที่ได้รับจากกองทัพและหน่วยบรรเทาสาธารณภัย เมืองโบราณฮอยอันซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก น้ำได้ท่วมเข้าไปถึงระดับอกในหลายพื้นที่ อาคารเก่าแก่หลายหลังจมอยู่ใต้น้ำ ชาวบ้านต้องย้ายของขึ้นที่สูงและอาศัยอยู่บนชั้นสองของบ้านเพื่อรอความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้เร่งอพยพประชาชนไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ตั้งอยู่บนที่สูง พร้อมจัดเตรียมอาหารยาและน้ำสะอาดให้กับผู้ประสบภัยแต่ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ยังไม่สามารถเข้าถึงได้เนื่องจากถนนถูกตัดขาดและสัญญาณการสื่อสารล่ม รัฐบาลเวียดนามได้ประกาศภาวะฉุกเฉินในหลายจังหวัด พร้อมส่งทหารและเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนและซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับความเสียหาย ขณะเดียวกันประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ลาวและญี่ปุ่นก็ได้ส่งความช่วยเหลือทั้งด้านอาหาร ยาและอุปกรณ์กู้ภัยเข้าสู่เวียดนาม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น อย่างไรก็ตามหน่วยอุตุนิยมวิทยาเวียดนามเตือนว่าพายุลูกใหม่ชื่อ คาลามาเอจิกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งตอนกลางของประเทศ ซึ่งอาจทำให้เกิดฝนตกหนักซ้ำอีกและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มในพื้นที่ภูเขา แม้ว่าน้ำในบางพื้นที่เริ่มลดระดับลง แต่สถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ เนื่องจากดินอิ่มน้ำและมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการทรุดตัวหรือถล่มซ้ำ นอกจากนี้ยังมีความกังวลเกี่ยวกับโรคระบาดหลังน้ำลด โดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกและโรคทางเดินอาหารจากน้ำเสีย รัฐบาลได้สั่งให้กระทรวงสาธารณสุขจัดทีมแพทย์เคลื่อนที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจสุขภาพและแจกจ่ายยารักษาโรคให้ประชาชน พร้อมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในพื้นที่ที่น้ำลดแล้วเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดในวงกว้าง ขณะเดียวกันความเสียหายทางเศรษฐกิจก็เริ่มชัดเจนขึ้น รัฐบาลคาดว่าความเสียหายรวมอาจสูงกว่าพันล้านดอลลาร์สหรัฐ การฟื้นฟูจะต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนหรืออาจนานเป็นปี กว่าจะสามารถซ่อมแซมบ้านเรือนถนนและพื้นที่เพาะปลูกให้กลับสู่สภาพเดิมได้ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความสูญเสียทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้รัฐบาลต้องทบทวนระบบป้องกันและเตือนภัยธรรมชาติให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ภาพของชาวเวียดนามที่จับมือกันช่วยเหลือเพื่อนบ้านในยามยากลำบาก กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็งของประชาชนท่ามกลางวิกฤต แม้ว่าน้ำท่วมครั้งนี้จะสร้างความเจ็บปวดอย่างใหญ่หลวง แต่ก็สะท้อนถึงพลังแห่งความสามัคคีและความหวังที่จะฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับมาสวยงามอีกครั้งในอนาคต